โป่งแตก
มาเหยียบอีกมาเหยียบอีก
มาเหยียบอีกเลย
มา เริ่มเกิดดึบยังไงเอายังไงเอายังไงเอา
เฮ้ยยังไม่แตก
ไม่แตก
<laughs>
นี่เอาเล่ยเฮ้ยไหนแตกเอาเหยียบไม่แตกไม่หมดนี่ไม่ให้กินเค้กได้ไหมครับไม่ให้ปอกเค้กดิ
นี เอ้ย
จะแตกหรือเปล่าลุ้นลุ้นลุ้นมาเดี๋ยว
งามโชคเตะ
ตีแล้ว
เอ้
เอ้ย
ยขาแล้วก็เหยียบ แค่นั้นแค่นั้น
เอ้ยเอ้ยดูงามโชคเหยียบ
นี่นี่
เอ้ย
เอาเหยียบแตกเหยียบแตก
เอ้ย
เอามาเอามาเร็วๆจะได้กินเค้กแล้วจะได้กินเค้กแล้ว
เอ้เก่ง
เอากินเค้กกินเค้ก
อ่า
เย้
เอ้
ดูใกล้ครับ
เอ้
เย้
เล่นอะไรนะพ่อ
สวัสดีครับ
ทำกิจกรรม
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยอยากคานไปงานบวช
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แจ็คพะโฮนี่เอามาใหม่ สวัสดีครับพบกับเราในช่อง Ole FC Thailand ครับ
<laughs> วายงามโชค
ไม่ลงมาป่ะนี่
ลงมาเลยครับ
ไม่ลงมาใช่ไหม
ลงมาเลย
ฮะ จะลงไหมครับ
อย่านอนอยู่บนนั้นนะ
จะลงไหมนี่จะลงไหมนี่ จะลงไหมนี่
อย่าทำรถพัง
ปีนข้ามนี้
ปีแล้วปีแล้วโอ้
อย่าทำรถพังครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย วันเกิดด้วยนี่ คืออะไรเนี่ยไม่ยอมลงจากรถเนี่ย
อะไรเนี่ยลงมา
มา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 
ไม่เขาไม่ยอมลงจากรถ
ตรงนี้เที่ยวบอกมามามาใครไปกินผลไม้มาเด้อ
เขางอนที่พ่อไม่ให้
เฮ้ยมัน
เขางอนพ่อไม่ให้เขากินเค้ก
ไม่ใช่เขาจะไปกินบุฟเฟ่ย่าเนาะ
งามโชคนี่แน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 ่ แน่
เขาอยากกินบุฟเฟ่ต์อะ
ไม่ยอมเฮ้ยท่านผู้ชมครับ งานโชคไม่ยอมลงจากรถครับผมวันเกิดเนี่ย
เอามาให้ช้างแต่คุณแม่กินเองครับ
เฮ้ย อย่างว่า
แม่ชิมดูก่อน ว่าอร่อยไหมถ้าอร่อย
ไม่ชิมกี่ครั้งแล้วแม่
แม่ชิมหลายรอบไง มามาละมา
ดูจัมโบ้สิ
แน่แน่
โอ้
เออ
นี่กินเสร็จก็ให้คุณพ่อคุณแม่กินที่เหลือใช่ไหมครับ
ใช่ นี่
ทำไมรู้ความอย่างนี้เหรอ รู้เรื่องรู้ภาษาใช่ปะ
โอ้แล้วจะกินอะไรอยู่บนโลก
ดีมาก ฉันยังสนใจเพราะรักเธอ
อ้าวความสุขเนาะวันเกิดเนาะ
วันเกิดบุฟเฟ่ย่าเหรอ คนเขาบุฟเฟ่ผลไม้ตัวเองบุฟเฟ่ย่าเหรอ
ไม่รู้ ไม่น่าจะมีหนึ่งเดียวนะที่ว่าวันเกิดแล้วขึ้นมากินหญ้าบนรถปกติเขาไม่ขึ้นนะแต่วันนี้ทำไมเขาขึ้นเนี่ย ใช่ไหมท่านผู้ชมครับปกติน้องยังไม่ขึ้นรถนะครับ จะไม่ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะอันนี้ขึ้นไปข้างบนเลย
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวก็หลุดได้ทีนี้นะ
เฮ้ย
บ่หักอยู่ไม่ได้ดอกรถเอามานี่เอา
เอานี่
เฮ้ยมันจะหักจริงๆหยุด เอออย่าเลย
เดี๋ยวพอเอาอันนี้มาให้แล้ววันนี้กิจกรรมของเรามา
ตอนนี้พ่อกำลังจะเอากิจกรรมนะครับก็คือลูกโป่งนะครับ
ถอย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  หน้าแล้วนะ
งามโชคทำอะไรอย่างนั้นครับ
มาลงมาเล่นลูกโป่งเร็วลงมาเล่นลูกโป่งเร็ว
เตื้อ
เอาเร็วมาเร็วลงมาเร็ว
ทางนี้เตื้อ
โอ้โห
ไป
มันจะขึ้นไป
ลูกโป่งลูกโป่ ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เธอ
ลงมาเลย
มาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อเร็วนี่มามานี่มานี่ มานี่ของชอบของชอบของไทยมาเลย
พ่อ
วางแตงโมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ
มามาเร็วมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เตะเล่นเลย
มานี่เอา
ปัง
เอ้ยจะบอกวันเกิดนะครับ
แตงด้วยแหละ
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
เอ้ย
เซอร์ไพรส์วันเกิด
เอาเย็บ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 
เอายังไงยังไงเอายังไงเล่นกิจกรรมก่อนก็จะได้เป่าเค้กนะครับเอายังไง เอายังไง
ไป
เก่งเก่งเก่ง ไป
หนีแล้ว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 
ไปหาใครไปหาใคร
หาแม่
ไปหาพ่อ
หาพ่อหาพ่อนะฮะหาพ่อนะครับ หาพ่อหยอหาพ่อก่อนนะ หาพ่อก่อนนะ เวลามีอะไรเขาจะวิ่งหาพ่อก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลุย เดี๋ยวมาแล้วมาเลยไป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 เฮีย มา อย่างกลาง
โอ้ยไม่ว่า
ไปต่อ เอาเค้กมาเลยจ้า
แล้วชอบอยากเป่าเค้กแล้วครับ
ตะเก้าตะเก้า เค้กออกเค้กออกอ่ะ
ดูงามโชคเหยียบลูกโป่งแตก
มา
มาเหยียบอีกเลย
เกิดดึบ ยังไงเอายังไงเอายังไงเอา
เฮ้ยยังไม่แตก
นี
นี่
เฮ้ยไหนแตกเอาเหยียบเหยียบไม่แตกไม่หมดนี่ไม่ให้กินเค้กได้นะครับไม่ให้ปอกเค้กดิ
เอ้ย
จะแตกหรือเปล่าลุ้นลุ้นลุ้นมาเดี๋ยวอยู่
งามโชคเตะ
เอ้
เอ้ย
ยแล้วก็เหยียบ แค่นั้นแค่นั้น
เอ้ยเอ้ยดูงามโชคเหยียบ
นี่เอาเหยียบ
เอ้ย
เอาเหยียบแตกแตก
เอ้ย
เอามาเอามาเร็วๆจะได้กินเค้กแล้วจะได้กินเค้กแล้วจะได้บอกเค้กแล้วเฮ้ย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 ทางนี้ทางนี้
ไปหาพ่อแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปแล้วไปอีกแล้ว
เออ มา ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
อุ้ย
โอ้ย
เยี่ยม
เดินสวัสดี
ไอ้นี่หาย
เฮ้ย
อะไรหาย
ไม่เป็นไรมา
จุกตรงนี้หาย
เคยเห็นไหมครับเจ้าภาพวันเกิดครับผม เหยียบลูกโป่งไม่แตกไม่หมดวิ่งหนีครับผม <laughs> เอามาใหม่จะได้เป่าเค้กแล้วจะได้เป่าเค้กแล้วปั๊บหนี เดี๋ยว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 
เหลืออีกสองลูกเหลืออีกสองลูกเหลืออีกสองลูก
เดี๋ยว
เหลืออีกสองลูกเหลืออีกสองลูก
นี่ทางนี้ทางนี้ถอยถอยนี่โชว์มา
คุณแมวเอาเค้กมานะครับ
เอาโทรศัพท์เปิดเพลงไหน
อ่ะนี่ เอานี่อ่ะ
เหยียบเร็วงามโชคเหยียบ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยปึ๊บ
เฮ้ยแตกไหม
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว
เหลือหนึ่งลูกเหลือหนึ่งลูกลูกสุดท้ายครับ
ลูกสุดท้ายนี่ชกมาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเอาเร็วเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ดู <laughs> NgamChok เตะNgamChok เตะ
ปกติไม่โดนไงไม่มองเนาะ
ไหนล่ะไหนล่ะดูเฮ้ย เอา
เฮ้ย
จัดหนักจัดหนัก นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยมา เฮ้ยมา นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ลูกบ้านนี่เหลือหนึ่งอันอ่ะ
เดี๋ยว
ตีแล้วตีไปแล้วตี
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ทางนี้เยี่ยม
เอาเยียบเยียบ
เยี่ยมเยี่ยมเอาเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยตีผลไม้แล้วตีผลไม้แล้วตีผลไม้แล้ว
เอา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาเอา
เอ๊สุขสันต์วันเกิดเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปสวน
เป็นของวันเกิดไปแล้วทางนี้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
กินมะม่วงแล้วอย่าไปกินมะม่วงแล้ว
โอ้ย
พังแล้วNgamChok
โอ้ยมะม่วงอีกแล้วมะม่วงโอ้ยเด็กน้อยรักมะม่วงอีกแล้ว <coughs> มาพ่อมาพ่อ
เด็กน้อยคนนี้รักมะม่วงมาก
มา เอาเร็ว
เอาเลยลูกเดียวลูกเดียวเร็วเร็ว
เอา
ลูกเดียวเยี่ยมเยี่ยม
ไปล่ะ
เอาเลย
กินลูกโป่งเร็ว
เอาเอาเอาไป
เรียบร้อยแตกแล้ว
เอาทางนี้
นี่ครับคุณแม่กำลังถือเค้กมานะครับ
นี่เค้ก
อุ้ยดับหมดเลย
นี่ อย่างสวยเลย
นี่ครับเค้ก
ไหนเห็นชื่องามโชคไหม
อุ้ยร้อน นี่ เห็นไหมเห็นชื่อไหมชื่อ
ขอดูหน่อย
Happy Birthday NgamChok
นี่
จุกรูจุกรู
Happy Birthday งามโชค
สปิวเดนสปิวเดน อุ้ย
เฮ้ย
มีพระเอกนะครับ
เอาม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 า
โอ้โห
มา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 
มากี้โผมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
งานมันเกิด งามโชคใช่ไหมครับ
ใช่
เอามาเร็วมาเร็ว
ไอ้ไม่เลย
Birthday to you
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to
Happy birthday to you
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
you.
Happy birthday Happy
Happy birthday to you.
อ๋อ
Happy birthday Happy birthday to you.
เจ้าของวันเกิด
มาเป่าเค้ก
อธิษฐานเป่าเค้กก่อนค่
ครับครับมานี่
เป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
ะ
มานี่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 
อยากจะกินแล้วเนี่ย
มานี่เดี๋ยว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  อู้เหยียบมือคนแล้วมันนี่เอ้าเฮ้ย
กินจะกินแล้ว
โอ้ย มามามาอู้ เหยียบมือคนแล้ว
เป็นดำ
เอาเป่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 า เอา
สู้
เป่า
เป่า
เอา
เป่าเค้ก
เอ๊เก่ง
เอากินเค้กกินเค้ก เฮ้ยคนดีอยากกินหมดนี่
กินเค้ก
เฮ้ยกินเค้ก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 
ครับ
NgamChok จะไปลักมะม่วง
กินยังไงแม่เอาอะไรมากิน
เอามีดปาดให้ก็ได้
นี่มาตัดเค้กครับผมตัดเค้ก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  ตัดเค้กอะไรตัดเค้กบ่ อะไรตัดเค้กเหรอ ฮะ
ช่วยตัดได้
จะบ้าเหรอ
จับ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 
เอาเก็บ
เจ้าของโอเคตัดเค้กนะครับตอนนี้
ช่วยจับช่วยจับ
หนึ่งเดียวในโลกช้างตัดเค้ก
เอ๊
ฮึบ
เย้
เอ
ดูใกล้ๆครับ
๊
ฮึบเย้
เอ๊
นี่เอานี่ของงามโชคอ่ะได้แล้วงามโชคได้แล้วนี่ชื่อของเขาด้วยนะ
ได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว มา มา
นี่ครับท่านผู้ชมถอย
ไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ถ่ายเฮ้ย
นี่
นี่เขาชื่อเขา
นี่
งามโชค
งามโชค
อ่ะ
เฮ้ย
กิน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 
แม่มามัมเค้กก่อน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 
ไปกินเค้กก่อนเขาหวานๆเลย
นี่เค้ก
ไม่กินเค้กแล้วไม่กินเค้กแล้วเค้กหวานนี่
รู้จักเค้กไหมเนี่ย สูงฮึบฮึบ
ยกสูงยกสูง
เอาสูงยกสูงยกสูง
สูง มัม
กินอยู่เคี้ยวอยู่
กิน กินเค้กไหมอ่ะมาแล้วมัมเค้กก่อน
เค้ก
เขาไม่
มัมเค้กก่อน
อาปาก
เคยกินหรอก
มัมเค้กมัมเค้ก มัมเค้กก่อน มึงกินไม่เป็นบ่
ว้ายคุณแม่แปะแก้มให้งามโชคแล้ว
แม่ก็ เอาเค้กมาแปะ แกะแก้มนะครับเอาเค้กมาแปะแล้วไม่กินก็มาแปะแทนครับ
เฮ้ย ไม่เขาตื้นตันเขาตื้นตันเลย
ตื่นตันกินไม่ได้
คุณ
นี่
หน้าผากหน้าผากหน้าผากหน่อย
แม่แกล้งน้องงามโชคแล้ว
แปะสองข้างเลยเอาหน้าผากด้วยแปะหน้าผาก
หน้าผากหน่อยหน้าผากหน่อย
หน้าผากด้วยหน้าผากด้วย
แปะ
ปัง
เต็มเลยเต็มที่เลย
ตรงท้องด้วย
ข้างหลังด้วย
กินใช่ไหม
นี่ จะขึ้นไปกินหญ้าหรือเปล่าจะขึ้นไปกินหญ้าหรือเปล่า
เฮ้ย คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
แม่วาดมาแล้ว
คุณแม่วาสนานะครับเอาคุณแม่วาสนากินนะ
กิน
อ๋อไม่กิน
คุณพ่อกินอยู่ มา
แหว
นี่กินผลไม้ครับ
มา ฉลองวันเกิดฉลองวันเกิดให้งามโชค
ดูเจ้าของวันเกิดสิครับ
เหยียบอีกแล้วครับไม่กินเหยียบอีกแล้ว
เขาเลือกกินไงเดินเลือกกิน ไอ้นู่นมาทางนี้ไอ้นู่นมานี่
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพวันเกิดครับ FC ทุกๆท่านเลยนะครับที่สนับสนุน เป็นคะแนนนะครับผลไม้ให้น้องงามโชคนะครับ ขอบคุณ แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผม งามโชคขอบคุณครับงามโชคขอบคุณครับ งามโชคขอบคุณครับ ครับผมครับผมด้วยไหนจะของวันเกิดอ่ะ ครับผม
ลื่นแล้วลื่นผลไม้ลื่นผลไม้
ครับผมครับผมครับผม ครับ ครับผมครับผมเอานอนลงเลย นอนลงเลยเออนี่
นอนกินนอนกิน
นอนแล้วนอนกินเลย
นอนเงิน
นอนดีๆทำดีๆนอนดีๆ
คุณแม่ก็กินแบบไม่สนใจใครเลยคุณแม่
ไม่ครับโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับวันเกิดงามโชคปีนี้ก็ขอให้น้องงามโชคสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับเป็นขวัญใจของพ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณเจ้าภาพวันเกิดทุกๆท่านด้วยนะครับพ่อแม่ FC ครับผมสวัสดีครับ
คุณแม่อยากเข้ากล้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าภาพที่สนับสนุนคะแนนมา ฉลองงานวันเกิดให้กับน้องงามโชคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาที่สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะก็ร่วมอนุโมทนาสา